3 ชั่วโมง 2,000 กว่าไม้แล้วจ้ะ ถ้าไม่ไลน์มาสั่งลูกค้าจะรอนานมากค่ะสลามอะลัยกุมจ้า อันนี้ร้านเนื้อย่างไก่ย่าง by Laila นะคะ2 ปีกว่าแล้วจ้ะ แต่ก่อนทำงานไปด้วยแล้วก็ขายคู่กันไปด้วย เริ่มขายแรก ๆ เลยก็ขายเนื้อย่าง 5 บาทเหมือนเดิมจ้ะ เราอยู่ได้ คนอื่นก็ต้องอยู่ได้ ขายง่ายขายคล่อง ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ 2,000 กว่าไม้แล้วจ้ะ 3 ชั่วโมงต่อวัน หมดทุกวันจ้ะ
เนื้อย่างแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
เนื้อย่างก็แล้วก็มีตับย่างแล้วก็กึ๋นแล้วก็มีมันมีหนังไก่จ้ะ แล้วก็ไก่ย่าง ราคาเดียวกันหมดเลยจ้ะ เป็นพระเอกของร้านก็จะเป็นเนื้อย่างเลยค่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นหนังไก่ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตับก็ขายดีทุกอย่างเลย แล้วแต่บางวันตัวไหนจะหมดก่อน ก็คือหมดทุกวัน เทคนิคความอร่อยเหรอคะ หมักประมาณ 6 ชั่วโมงอะค่ะ ถึงเครื่องค่ะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย บางคนบอกว่าแบบมาไกลนะคะ มาจากตามเพจมากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนองจอกมินบุรีค่ะ ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีลูกค้าประจำอยู่ที่นั่นเลยมา ใช่ค่ะ ตอนนี้เลื่อนเวลามาเปิดตี 5แล้วแต่ขายหมดแต่ว่าหมดอะไม่เกิน 10 โมงเช้า เปิดทุกวันค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงข้ามหน้าบิ๊กซีแล้วค่ะ พัฒนาการ 20 แยก 3 ค่ะ ใครที่ผ่านมาก็แวะมาลองชิมได้นะคะ เนื้อย่างบ้าบิ่นค่ะ By Laila เลยค่ะ ไม้ละ 5 บาทเลยจ้ะสลามอะลัยกุมค่ะ